พี่ขอเล่นอีกสักสามเกม
จริงครับ แต่สามเกมซะด้วย
เมื่อกี้มันแบบนิดเดียวอ่ะมันแบบ นิดเดียวจังเลยฮะแม่ฮะแบงค์แอบเล่นเกมฮะแม่ฮะ
เลิกแล้ว <laughs> แต่พี่เบียร์ยังไม่เลิก
แม่แอบเล่นเกมตอนหกโมงนะแม่ฮะ
ไอ้ไง
For game in Southeast Asia Singapore Exclusive สาม เร็วๆสิมันดึกแล้ว ไงมา
แม่
แม่ฮะ โว้ นี่ตกน้ำตายไป
เออเดี๋ยว
โอ้ โหโคตรโหดอะตัวนี้แม่งเล่นเป็น
พี่ยังเจอคน
ตัวนี้แม่งเล่นเป็นเว้ย
จะเจอคน
เฮ้ยเฮ้ยโดนขโมยโดนขโมย
พี่จะเจอคนพี่จะเจอคนพี่จะเจอคน
ใช่โอ้โหวิ่งหาระเบิดอ้า เมื่อกี้
พอเลเวลสูงเริ่มสูงก็เจอคนละ
เลเวลสามเจอคนเต็มเลย โดนตบ
ดูก็รู้ว่าอันไหนคนอันไหนบอท มีดฟันนะเอามีดฟันให้ stun นะนะยังไงก็คือคน
เออ ที่โดนตบหัวอยู่น่ะ ไม่นะ
ไม่รู้อ่ะจริงๆแล้วผมตบตบหัวพี่เบียงเลย
ตบหน้าเองอะตอนเนี้ยเอาละมา
มามาดิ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 
เฮ้ยมี battle pass ด้วย เออ
เออ เออ
แอคทีฟครับ
นี่ serial number เช็ค เหลือทั้งหมดเหลือเหลือเวลาอยู่ยี่สิบยี่สิบเอ็ด เดือน เวลาในการซ่อม
เครื่องเป็นไร
เดือนเดือน
แค่เช็คเฉยๆอะ
เป็นไรมันที่ประกันเฉยๆไอ้พวกเออเออประกัน
เฮ้ย มันบอกไว้ว่าของของข้าเป็น service แบบ premium care onsite support
เองซื้อสดไงซื้อสดอะราคาเต็มอะ
คือ โทรปุ๊บ แอดไวซ์มันวิ่งมาบ้าน ผมไม่ต้องไป ไม่ต้องไม่ต้องไป
ก็แล้วแล้วก็จะ add ไว้ ถามว่าพ่อแม่พ่อแม่อยู่บ้านไหม คนเดียวเหรอน้องเขาจะถามประมาณโคตรเกย์
แล้วพี่บอกว่า drop support good แบบไอ
ระเบิดพี่เบียร์
แล้วก็บอกผมเฮ้ยผม premium care วะเฮ้ยโคตรเจ๋งอ่ะ ไอ้มันบอกว่าผมติดในเลย แต่ว่า ซื้อเพิ่มได้
เฮ้โดนตบ
ซื้อซื้อซื้อเพิ่มหนึ่งปีประมาณพันเก้าถ้าข้าอยากแบบประกันเพิ่มเว้ยเอ้ยไม่เหมือน Apple เลย
ระบังระเบิด
เอาระเบิด
แบงค์
บังระเบิด
มานะ
ไม่โคตรเจ๋งอ่ะคือข้าไม่เหมือน Apple เลยกดซื้อได้เลยนะ
โคตรกวนตก ไม่ตายเลย
เบียร์พี่เบียร์คาคิวเขามั่งยังเนี่ย
นี่ไงพี่พยายามคิวกับเขานะ โอ้ยโดนนี่นี่ตบโอ้ย ตัวใหญ่แม่งเก็บเวลทันโคตรเยอะด้วยดิ
โอ้จริงๆถ้าถ้าถ้าให้ผมเล่นเกมเนี้ยไงผมว่าเล่นเก่ง
ไป โหลดไปเลยอย่างเงี้ยโหลดเลย ขี้โม
นี่ปะล่ะห้องนี้ปะล่ะ
ขี้ฟัน
นี่ปะล่ะ
เออเปลี่ยนบ้าง เดี๋ยวเข้าเดี๋ยว
อีกวง
แบบ เข้าเจ็บ
ฟรีปะล่ะ
ฮะ ฟรีดิ
ฟรีปะล่ะ
ฟรีไม่ใช่หรอ
โอเค
ที่โหลดมาเพราะมันฟรีนะ
โอเค
<laughs>
ตรงนี้โหลดเดี๋ยวนี้โหลดเล่น
บอม
เนี่ยบอกเลย frame rate
บอมเบอร์
ขึ้นประมาณสองหมื่นเนี่ยเล่นเกมเนี่ยไปในเครื่องผมอ่ะ
แค่โคตรชิวอะเกมเนี่ย เฮ้ยเกินไป
โอ้ยโดนล้อมนะพี่เนี่ยเรียบร้อยเอ้ยพี่เบียร์มันตบระเบิดพี่เบียร์
คน อือเกินเกินเกิน
เฮ้ยพี่มันตบระเบิดได้ด้วยเหรอแค่นั้น
เออใช่เด็ก มันมันเอ้ยมันงับพี่
เย็น
เก็บก่อนเว้ย
อ๋อนี่ไง
เก็บก่อนเว้ย
ก็ว่า
เก็บก่อนเว้ย
โอ้ย
มาดิ
ภาพพรีเมียมแคร์ว่ะแม่งเจ๋งว่ะ
เก็บก่อนเว้ย เก็บของเก็บของก่อนเก็บของไป เก็บก่อน
เก็บให้หมด
เก็บของด้วย เก็บก่อน ยิ่งเยอะยิ่งดีเก็บก่อน
พี่มีมี พี่มีมีระเบิด super super ระเบิดด้วย ฟังโดนระเบิดตัวเอง
เก็บไป เก็บก่อนเก็บก่อน
นี่แหละ
ตบแม่งไม่แรงเลยอื้ออื้อ
ตบมันทำให้ stun
โอ้ยโดนขโมยของ
รองเท้าอีก
มาดิกินพี่หรอกน้อง แฮ่
ระเบิดดีพี่เบียวโหแม่งไม่เก็บระเบิดเลย
อ๋อเป็นเหมือน Battle Royale เว้ย
ยิ่งเก็บยิ่งเก็บ
แล้ว
ใช่มันนั่นระยอง
แล้ว map แล้ว map
เบียร์แม่งชอบโดนคนอื่นตบตบแล้วโดนระเบิดพี่เบียร์ อ่ะมันมันตบระเบิดได้เลยนะ
เออดิโหแม่ง
โดนระเบิดตัวเองเอ้ยระเบิดพี่แม่งอย่าอย่าอยู่อย่าทับระเบิดตัวเองอย่าทับระเบิดตัวเอง
เออเออ ไม่ มาดิน้องมาดิน้อง มาดิน้อง
เออตัน
วิ่งวิ่งวิ่งพี่วิ่ง
เฮ้ยอ้า
วิ่ง
อ้ามันมันมันตัน <laughs> ไม่
สองอย่างโหดเฮ้ยมัน perk ใช่ไหมเนี่ย
เฟิร์สไม่มีเฟิร์ส ไม่เป็น
เติม
เดี๋ยวเล่นไม่เป็นไงเดี๋ยวเล่นไม่เก่งเรา
เออเออมันมีแบบไอ้ที่แบบมันมีแบบกด
ไม่อยาก
skill แบบอันนี้ที่ตีด้วยโอ้โห
ไม่ ไหลอ่ะไหลอ่ะ
ไปไม่ได้ <laughs> โคตรเศร้าเลย
ได้ได้ เดี๋ยวเอาอยู่บ้านไหม ผ้าเดี๋ยวเขาจะ
เดอเบส เฮ้ยมีพรีเมียมด้วยเหรอ
เออเนี่ยมีพวกแบบนี้ด้วย ก็น่ารัก
เราไม่ใช่ว่าการโน้ตบุ๊กผมมาละ
เฮ้ย
เป็นแบบเป็นแบบ premium premium care
อ่า
premium โทรโทรแล้วมีช่างมาซ่อมให้ถึงบ้านเลยประกันเป็นอ่ะสอง ประกันเป็นเลยอยู่สองปี จริงแม่มันไม่ดูมันไม่เช็คเลข serial number มันบอกเป็นว่าเป็น premium care support ใช่จ่ายเงินสดแล้วมันก็เลยว่าให้ระดับพรีเมียมอ่ะให้แบบโอ้พรีเมียมเลยเป็นบอกเป็นเข้าดูอุ้ยเขาเป็นไปดูบอก โทรปุ๊บไอ้แล้ว
สตาร์สตาร์
ช่างมาซ่อมให้ถึงที่บ้านเลย ใช่ไหมแล้วก็รับประกันอุบัติเหตุด้วย รับประกันอุบัติเหตุหนึ่งปีอะถ้าเครื่องเบนซ์แบบว่าสมมติเบนซ์ทำเครื่องเบนซ์ตกแตก เปลี่ยนเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลย Lenovo อะ โคตรดีอะประกันอะ แต่แค่ต้องเข้ากรุงเทพนะถ้าจะเปลี่ยนเครื่องอะ
ตาฮะ ดูหนังกัน <coughs> คนน้อยๆหน่อย เฮ้ยมาทำไม เกิน
ประกันผมนี่ไม่เจ็บแมวจริงแต่แต่ถ้าอยากได้ประกันเพิ่มอ่ะจ่ายประมาณสองพัน
ตัว แบงค์แบงค์เคยลองลองอยู่แบงค์ลืมบอกแม่มันมีสิบห้ากับสิบตัวถ้าน้ำไหลน้อย เออเออ ตัวแล้วก็เอาน้ำประมาณปุ่มสามหรือปุ่มสองก็ได้ ไม่ได้ ปุ่มสามอ่ะ
เฮ้ยมันตีพี่
เหลือกี่คนมันเนี่ยดูยังไงวะเหลือสิบคนพี่
เก็บของก่อน
เบ้าเหลืออีกสิบคนปะ
เล่นเป็นทีมไหมหรือว่าเล่นโซโล่
มีมีเล่นเป็นทีมมี
มีมีเล่นกับเพื่อน
มัน
ไปด้วยกันได้สามคน
เฮ้ย
ไหนมันชื่อว่าอะไร
มาดิมามาดิมามาดิมามามา
มันชื่อว่าอะไร
มามามา
อะไรแน่แล้วมันมีมันมีขึ้นอยู่ Discord มัน Discord มันเท่
โอ้โดนระเบิด ไอ้ชัก
เท่ของ
น้องหลามน้องหลามตัวพี่เวียแล้วแหละ
ชื่อ
แม่งหนังหลามต้องโดนงัดหน้าล่ะ
เคาน์เตอร์ไซด์มันชื่อเคาน์เตอร์ไซด์เออไม่ใช่ดีกว่าไม่ใช่พี่เบียร์ดีกว่านี่ใครไม่รู้
ไอ้
ใครไม่รู้
คือใครอ่ะ
รู้จัก
เป็น น้อง
ไหนไหนในเกมเหรอ Counter Strike เร็วๆเกมท้ายแล้ว นี่ไงเพื่อนเพื่อนได้เด้อ Discord
เบอร์ นี่ไงบูมเบอร์แมน ซูเปอร์ใช่ไหมพี่เปอร์อ๋อ
มุมเบอร์กราว
กาวคือบูมเบอร์กาว อะไร คนละอันแล้ว
ซูเปอร์บูมเบอร์อาร์ออนไลน์เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยอันนี้ปีป่ะเนี่ย
พี่เอ้ยอันนี้อันนี้มันกว่าของพี่นะบอกก่อนอันเนี้ย
เออเนี่ยคลาสสิกยังมีอันที่มันของพี่เบียร์
อันนี้น่ารัก
เฮ้ยแต่อันนี้น่ารักอ่ะอันนั้นมันเป็นแบบคลาสสิกอ่ะ
จริงเหรอเราก็เอาอันนั้น
อันนี้คน ประสบการณ์คน ไม่เยอะหรอกนะถ้าไปดูตัวก่อนนี่การชุมชน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คน on อยู่พัน พันคนมีคนเล่นอยู่เกมเนี้ยหนึ่งพันยี่สิบสี่คน
อะไรนะ ลองลองดูเกมพี่เบียร์ดิ
เออมีคนเล่นอยู่กี่คนเราจะได้รู้เลยว่าแม่งบอทไม่บอทชื่ออะไรนะ B O M อ๋อเนี่ยเจอละ
โอเอ็มบูม
Battle Royale อ๋อเป็น
บุมบายา
เออนี่แหละนี่แหละ
อุ้ยน่าจะออนเยอะ น่าสองพันเจ็ด
โอ้โห ดูพี่สิ นี่มัน
พีเตอร์บอร์ด เกมที่
เท่าไหร่
ทีมสามคน
คนน้อย ห้องน้อย
น้อยเออห้องมันน้อย มันจะมีบอทบอทผสมคนอ่ะ
ใช่มันก็เลยมีบอร์ด
เฮ้ยเฮ้ยพี่โดนเตะโดนตีเหรอมาดิ มาดิ มาดิมา
น้อง
แค่จะไว้อันนี้ ออนเยอะอันนี้
โอ้
เพราะอะไร ระวังนะเรียนไหนนะมันไล่นะ เนี่ย เนี่ย
อ้า เงา นะเจอกันมา
แบงค์
เย้
พี่พี่เบียร์ชนะว่ะชนะคนด้วย
เอ้ย ไอเนี่ยที่มีคนออนไลน์อยู่คนมันเป็นเกมของโคนามิเว้ยคือความพิเศษของเกมเนี่ยในในตรงหนึ่งอ่ะมันจะมีอยู่ประมาณห้าประมาณหกคนเว้ยใน map หนึ่งเว้ยซึ่งมันจะมี map ต่อกันประมาณสิบห้อง ซึ่งจะมีทางเชื่อม แบบว่าเขตแดนตรงเนี้ยถูกปิดแล้ว
ให้พี่เบียร์กดให้พี่เบียร์กดดูใน stream ลืมไปเบียร์
บายนะบาย
ออนไลน์แล้วออนไลน์ห้องหนึ่งอ่ะรับ